แม่ท้องอยากบำรุงเจ้าจิ๋วให้แข็งแรงจ้ำม่ำและอารมณ์ดีดาด้าแนะนำเซตนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวจมูกข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ที่มีสารอาหารวิตามินและแร่ธาตุกว่า สิบห้า ชนิดนะคะ โอเมก้าที่สูงมากๆเลยค่ะแม่ เสริมสร้างระบบประสาทและสมองให้เขาเก่งแล้วก็ฉลาดตั้งแต่อยู่ในครรภ์เลยนะคะ และตัวนี้นะคะโฟเลตสูงมากๆด้วยนะคะ เหมาะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ ลดอาการแพ้ท้องเป็นตะคริวเหน็บชาระหว่างการตั้งครรภ์ได้ดีมากเลยค่ะ ตัวจมูกข้าวสามารถชงร้อนชงเย็น หรือชงผสมนมที่คุณแม่ทานได้เลยนะคะ ให้ทานตัวนี้นะคะ ตอนเช้าก่อนอาหาร สิบห้า นาทีแล้วก็ก่อนนอนนะคะสำหรับแม่ๆตั้งครรภ์ท่านไหนที่สนใจนะคะ ตอนนี้ดาด้ามีโปรโมชั่นมาฝากด้วยนะคะ ซื้อ หนึ่งถุงขนาด ห้าร้อย กรัมแบบนี้นะคะ รับไปเลยอีกหนึ่งถุงขนาด ห้าร้อย กรัมเซตนี้ทานได้นานถึง สอง เดือนเลยนะคะแม่แล้วเลือกรับเป็นแก้วเชคแบบนี้ หรืองาดำคั่วบดขนาด หนึ่งร้อย กรัม หรือเป็นใบเตย หนึ่งร้อย กรัมได้เลยนะคะ สั่งวันนี้จัดส่งรอบวันนี้เลยค่ะ ส่งเร็วส่งไวทันใช้ทันทานแน่นอนนะคะสำหรับแม่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะดาด้ามีส่วนลดให้ที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างเลยค่ะ แล้วเรามาดูแลเจ้าจิ๋วของเราให้แข็งแรงจ้ำม่ำและอารมณ์ดีไปด้วยกันนะคะ